ท่านมันฟุกนี่แม่
นั่นมันวินมอไซค์นะยายไมาย
แม่สั่งเยอะขนาดนั้นอ่ะแม่กินหมดเหรอ
แม่กินไม่หมดหรอกก็แม่โมโหหิวอ่ะก็เลยแกล้งมันเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ดีค่ะคุณแม่เอาให้เงินที่อีฟุกเนี่ยมันวิ่งวินมันทั้งวันหมดตูดไปเลย
พอดีว่าคุณฟุกให้ดิฉันมาดูแลพวกคุณสองคนนะคะ แล้วก็ถ้าพวกคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถแจ้งดิฉันได้เลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ค่ะ
คุณฟุก ไอ้วินมอไซค์กระจอกกระจอกนั่นน่ะนะ
เล่นใหญ่ถึงขั้นจ้างเด็กเสิร์ฟมา entertain เราเนี่ยนะ ถ้ามันไม่ยอมรับเราก็ต้องทำให้มันรู้ว่าเราอ่ะไม่ได้โง่
คุณจะทำอะไรเหรอคะ
กลับมาแล้วค่ะคุณแม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอเป็นยังไงเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะแป๊บหนึ่งนะแม่ ฮัลโหลค่ะฟุก อ๋อได้ค่ะ ว่างอยู่พอดีเลยค่ะงั้นขอพาคุณแม่ไปด้วยได้ไหมคะ ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
นี่ไม่ แฟนแกเขาทำอาชีพอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่ทุกวันนี้เขายังไม่บอกหนูเลยเว้ยแต่ว่าเนี่ยเขาเพิ่งโทรชวนไปร้านอาหารเขาบอกว่าเป็นร้านของเขาเลยนะแล้วหนูก็บอกเขาไปแล้วว่าหนูจะพาแม่ไปด้วย
แสดงว่าเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารนะสิ งั้นก็คงรวยมากเลย ถ้าเป็นพวกรับจ้างนะหรือพนักงานทั่วไปอ่ะแม่ไม่เอาด้วยหรอกนะ
โอ้ยแม่ลูกแม่ก็ไม่เอาแม้คนชนชั้นล่างแบบนั้นอะ
ลูกแม่เนี่ยฉลาดเลือกอยู่แล้วไปเข้าบ้านกันแม่เตรียมของว่างไว้ละ
ไปหนูหิว
อ้าว จอดทำไมล่ะยายไม้
ท่านมันฟุกนี่แม่
นั่นมันวินมอไซค์นะยายไม้
ไม่ใช่ นั่นน่ะฟุกแน่ๆไม่จำได้
ไหนบอกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารทำไมมาขับวินมอไซค์อย่างนี้ล่ะ
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
งั้นเราแค่นี้ก่อน
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
แม่ จริงๆร้านอาหารก็หรูดีนะแต่แม่สั่งเยอะขนาดนั้นอะแม่กินหมดเหรอ
แม่กินไม่หมดหรอกก็แม่โมโหหิวอ่ะก็เลยแกล้งมันเล่นไปอย่างนั้นแหละ
ดีค่ะคุณแม่เอาให้เงินที่อีฟุกเนี่ยมันวิ่งวินมันทั้งวันหมดตูดไปเลย หมั่นไส้นะมันหลอกเราได้ไง
วิ่งวินวันเดียวอ่ะเผลอๆไม่พอจ่ายค่าอาหารเราด้วยนะลูก
จริงค่ะแม่
น่าสงสาร นี่มา คิดดูมันสิ
นี่ เธอมายืนจ้องฉันกับแม่อะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
อ๋อพอดีว่าคุณฟุกให้ดิฉันมาดูแลพวกคุณสองคนนะคะแล้วก็ถ้าพวกคุณอยากได้อะไรเพิ่มเติมสามารถแจ้งดิฉันได้เลยนะคะเดี๋ยวดิฉันจัดการให้ค่ะ
คุณฟุก ไอ้วินมอไซค์กระจอกกระจอกนั่นน่ะนะ
เล่นใหญ่ถึงขั้นจ้างเด็กเสิร์ฟมา entertain เราเนี่ยนะ
เออ คุณ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะคือว่าคุณฟุกเขาเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะเขาไม่ได้เป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนที่คุณพูดนะคะ
หุบปากไปเลยนี่แกเป็นพวกเดียวกันแล้วก็รวมหัวกันมาหลอกฉันใช่ไหม
คงตั้งใจมาหลอกเงินฉันกับลูกฉันนะสิ
อ่าและนี่ไอ้ฟุกอะ คุณฟุกของเธออะไปไหนล่ะ
พอดีว่าคุณฟุกเขาไปทำธุระนะคะเดี๋ยวก็กำลังจะเข้ามาแล้วค่ะ
ไปธุระเหรอ ไปส่งผู้โดยสารละสิไม่ว่า อย่าคิดว่าจะมาหลอกพวกฉันง่ายๆนะ
พวกคุณเข้าใจกันผิดใหญ่แล้วนะคะคุณฟุกเขาเป็นเจ้าของร้านที่นี่จริงๆค่ะไม่ได้เป็นวินมอเตอร์ไซค์เหมือนที่พวกคุณพูดกัน
นี่ยังโกหกไม่เลิกเหรอ เอายังไงดีคะคุณแม่
ถ้ามันไม่ยอมรับ เราก็ต้องทำให้มันรู้ว่า เราอะไม่ได้โง่
คุณจะทำอะไรเหรอคะ
เก่งมากค่ะคุณแม่
ถามได้
มาแล้วครับ เอ้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
มาได้สักทีนะไอ้วินกระจอก นี่แกคงคิดว่าฉันกับคุณแม่โง่มากนะสินะ ถึงจะมาหลอกกินกันฟรีๆแบบเนี้ยฮะ
เอ่อ มายผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วแหละ มันไม่ใช่แบบที่คุณคิดนะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ นัดมาร้านอาหารหรูกะจะมากินฟรี ไม่ต้องจ่ายละสิท่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่ มายผมซื้อดอกไม้มาให้คุณด้วยนะ
คุณแม่ดูสิคะ มันมีดอกไม้มาด้วยอ่ะ คุณแม่ว่า มันไปเก็บจากถังขยะหรือขโมยเข้ามาคะ
แม่ดูจากสภาพมันแล้วอะ กระจอกกระจอกและสถุนแบบนี้อะน่าจะมาจากถังขยะนะแม่ว่า
จริงที่สุดเลยค่ะคุณแม่ เอาของแกคืนไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ นี่คุณเป็นผู้จัดการร้านใช่ไหมคะ มาก็ดีเลยค่ะ ช่วยเรียกตำรวจให้ฉันหน่อย
เรียกตำรวจ เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ไอ้สองคนเนี้ย มันเป็นพวกต้มตุ๋น เป็นมิจฉาชีพมันหลอกฉันกับแม่นะสิ
ฮะ มิจฉาชีพ ฉันว่าพวกคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้จัดการรู้ได้ยังไง คุณรู้จักพวกมันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันรู้จัก คุณฟุกเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้ ส่วนคุณทิพย์เป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะ
ฮะ มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อกี้อ่ะฉันยังเห็นมันขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่เลย
นี่ฟุกเป็นเจ้าของร้านอาหารนี้จริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ที่พวกคุณเห็นผมขับวินนั่นก็เพราะว่า เป็นอะไรมากไหมครับเนี่ยทำไมมานั่งตรงเนี้ย
ผมมาส่งผู้โดยสารครับ
นี่ ลุงสมศักดิ์มาขับวินเหรอครับเนี่ย คุณแม่ท่านบ่นคิดถึงลุงสมศักดิ์มากเลย ลุงไม่สนใจจะกลับไปขับรถให้คุณแม่เหรอครับ เฮ้ยคุณลุงครับเป็นอะไรไหมครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปส่งโรงพยาบาล ค่อยๆลุกนะครับ
เอาเดี๋ยวมอไซค์ลงล่ะ
เดี๋ยวผมขับรถคุณลุงไปก็ได้ครับ
เดี๋ยวเสื้อลุงด้วย
โอเคครับ ไปครับคุณลุง
อุ๊ย ตายแล้ว นี่พวกเราเข้าใจผิดเหรอ
เออ ฟุกคือฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเลยอ่ะ
พอเลยครับไมค์
เออใจเย็นๆก่อนนะลูกฟุกมีอะไรอ่ะก็ค่อยๆคุยกันนะ
ขอโทษนะครับผมกับคุณไม่ใช่แม่ลูกกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมกับไมค์ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ จำไว้นะครับ คนเราจะต่ำจะสูงจะกระจอกหรือไม่กระจอกมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพหรือว่าเสื้อผ้า แต่มันอยู่ที่การกระทำมากกว่าครับ
ไม่กับแม่เข้าใจแล้วค่ะ
คุณนุชครับ ถ้าเขาจะทานอะไรก็ให้เขาทานนะครับแล้วก็อย่าลืมคิดค่าอาหารกับเขาด้วย
ได้เลยค่ะคุณฟุก
ฟุกคะ ฟุกจะไปไหนแล้วคะฟุก ฟุก
ลูกฟุก
เอาไงดีคะคุณแม่ แล้วค่าอาหารที่สั่งไปตั้งเยอะขนาดนั้นอ่ะ จะมีปัญญาจ่ายเขาเหรอคะ
แกก็หาทางเอาเองสิ
แต่แม่เป็นคนสั่งไปนะคะ
แต่ฉันไม่มีปัญญาจ่ายนี่ ยังไงฉันไม่มีจ่าย
แล้วใครจะจ่ายล่ะคะแม่